ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะและในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ได้มีเรื่องราวภายในประเทศรวมถึงต่างประเทศเนี่ยนะคะ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันมากมายหลากหลายเรื่องราวเลยนะคะ โดยเริ่มจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ก็จะได้มีมาตรการผ่อนคลายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้ถอดหน้ากากอนามัยนะคะ รวมถึงการยกเลิก Thailand Pass ของนักท่องเที่ยวด้วยเนี่ยนะคะ รวมไปถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาค่ะ ก็ค่อนข้างจะเงียบเหงานะคะ เนื่องจากว่ามีรัฐมนตรีหลายท่านนะคะที่ติดโควิดไป เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันในรายการนะคะ รวมไปถึงหวยออนไลน์ค่ะ ที่บอกว่าแม้ผลตอบรับดีมากๆเลยนะคะ ขายเกลี้ยงเลยนะคะ ในงวดที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็หลายๆคนก็อาจจะกังวลในเรื่องของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยนะคะ เรามาติดตามกันในรายการนะคะ รวมไปถึงภาษีคาซีทค่ะ ที่หลายๆคนก็กังวลอยู่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ การส่งออกทองในรัสเซียที่บอกว่ามีการห้ามส่งออกเนี่ยนะคะ รวมไปถึงราคาน้ำมันที่บอกว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ราคาน้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นตอนนี้นะคะ ดิฉันอยู่ในสายกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยยายิ้มวิไล นักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิจะได้มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณพิรยาและท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ แหมวันนี้หลากหลายเรื่องราวเลยนะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับก็อย่างที่คุณพิรยาได้เปิดหัวรายการไว้เนี่ยนะครับเยอะมากทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
ก็มาเริ่มต้นกันเรื่องประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเงียบเหงามากฮะเพราะว่า
อืม
คุณอนุทินเนี่ยก็กลับจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ
ค่ะ
คุณจุรินทร์ก็กลับจากประเทศสหภาพยุโรปก็เดินทางกลับมาคุณอนุทินท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขทั้งนั้นที่ฉีดวัคซีนโควิด
อืม
สิบเก้า มาหกเข็มแล้วเนี่ยนะครับเรียกว่าแขนพรุนเลยเนี่ยนะฮะ
โอ้ค่ะ อืม
รับภาษากับคนที่ฉีดมาสามเข็มสี่เข็มบางคนก็ห้าเข็มแล้วเนี่ย
ค่ะ
แต่ทุกคนก็เรียกว่าไม่ติดโควิดแต่บังเอิญเดินทางไปสหภาพยุโรปมันส่งสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณวิริยา
อืม อืม
ผมว่าไอ้โควิด สิบเก้า เนี่ยในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปเรียกว่ายังแพร่ระบาดอย่างมากมายเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
แต่ในส่วนประเทศไทยเราเนี่ยผมว่าการแพร่เชื้อเนี่ยมันก็วันละประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ารายผู้เสียชีวิต สิบสี่ สิบห้า รายผมว่าอากาศมันร้อนนะฮะแล้วก็ไอ้โควิด
ค่ะ
สิบเก้า เนี่ยคือมันกลัวอากาศร้อนเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าเดินทางไปกลุ่มประเทศหนาวดีกว่านะครับคุณจุรินทร์ก็ติดโควิดท่านอนุทินก็ติดโควิดแล้วก็กลับมาก็กักตัวอยู่ที่บ้านกินยากักตัวเจ็ดวัน
ค่ะ อา อืม ค่ะ อืม
แล้วก็คุณจุติไกรฤกษ์ก็อยู่ประเทศยุโรปคุณวราวุฒิศิลปะอาชาก็อยู่ยุโรปก็เรียกว่าเงียบเหงามากเลยนะฮะทั้งการประชุมครม.เพราะฉะนั้นก็เรียกว่า
อืม
การประชุมคณะรัฐมนตรีเงียบเหงามาก อย่างไรก็ตามคุณพิรยาครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้แล้ววันที่หนึ่งกรกฎาคม
ค่ะอาจารย์
มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับให้ถอดหน้ากากอนามัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
แล้วก็เรียกว่าทั้งอยู่ในที่โล่งทั้งอยู่ในที่อับผับบาร์คาราโอเกะก็ให้ถอดหน้ากากอนามัยกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเปิดก็ได้ถึงตีสอง
อืม
แต่ถามว่าในเรื่องของเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขก็ดีนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดีก็คงจะต้องตรวจตรากันเนี่ยนะครับในเรื่องของถึงแม้ว่าจะถอดหน้ากากอนามัยกันแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมีการระมัดระวังกันเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องโอมิครอนสายพันธุ์
ค่ะ
บี เอ สี่ บี เอ ห้า ยังมีการเผยแพร่ในสื่อวงการสื่อมวลชนว่ายังมีการแพร่ระบาดกันอยู่ แต่ถามว่าท่านนายกรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยถอดหน้ากากอนามัยแล้วเนี่ยนะครับก็เรียกว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไม่สวมหน้ากากอนามัยกันแล้ว
ค่ะ
แต่ทั้งท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า ถ้าเรายังป้องกันตัวเองกันได้เนี่ยนะครับก็น่าจะสวมหน้ากากอนามัยมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ
อืม อืม
ผมเองเนี่ยนะครับก็ยังต้องเนี่ยยังห้อยคอด้วยหน้ากากอนามัยเลย
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ยังล้างมือด้วยแอลกอฮอล์
ค่ะ
แต่ถ้าไปอยู่ในชุมชนอยู่ในแหล่งกลุ่มคนเยอะๆรวมกลุ่มไปได้เยอะเนี่ยผมคิดว่า เราก็ควรจะไม่ไปอยู่ในชุมชนที่อยู่อยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัยกันอยู่และขอเตือนนะฮะคุณธีรยาฟังในรายการนี้ด้วยซึ่งมีทุกวันอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็บอกว่าอย่าเห็นว่าคนที่สวมหน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นตัวตลกนะฮะอย่าไปหัวเราะเยาะเขา
อืม ค่ะอาจารย์
เพราะเขาต้องป้องกันตัวเองมันไม่ใช่ในเรื่องของโควิดอย่างเดียวมันยังมีเรื่องของไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกนะฮะและไม่สำคัญเท่ากับว่า
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะเราก็ยังสวมหน้ากากอนามัยตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันอยู่เพราะฉะนั้นก็ขอเตือนนะฮะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลอย่าไปหัวเราะเยาะเขานะครับก็ถือว่าเอาละขณะนี้ประเทศไทยเราก็ไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและในขณะเดียวกันประเทศไทยก็ยกเลิก Thailand Pass สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเรียกว่าเดินทางเข้าออกสบายมากและนักท่องเที่ยวปัจจุบันเนี่ย มีจำนวนปริมาณน่าจะประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น คนต่อวัน
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งมาจากตะวันออกกลางมาจากซาอุดิอาระเบีย
อืม
ผมได้สัมภาษณ์ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นชาวอิสลามในเรื่องของอาหารฮาลาล
ค่ะ
คุณพิริยาเชื่อไหมครับว่า
ค่ะ
สายการบินซาอุดีแอร์ไลน์เนี่ยนะครับในช่วงแรกๆที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปแล้วก็สายการบินซาอุดีแอร์ไลน์เนี่ย
ค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยนะครับก็บินมาน่าจะประมาณสักสามวันต่อหนึ่งสัปดาห์อันนี้ผมไม่ทราบข้อมูลแต่น่าจะบินประมาณสามเที่ยวบินต่อหนึ่งสัปดาห์
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยสายการบินซาอุดีแอร์ไลน์เนี่ยก็เดินทางเข้ามาและปรากฏว่าพอเดินทางเข้ามาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเปิดสายการบินบินตรงจากกรุงริยาดมาถึงกรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ
ทุกวันครับ
โอ้
ทุกวันไม่พอเพิ่มสายการบินวันละสองเที่ยวบินนะฮะ
โอ้ ค่ะ อืม
ชาวซาอุนะฮะเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยนะฮะแล้วก็จะเปิดสายการบินจากเมืองริยาดเนี่ยมากรุงเทพ
เดินทางอืม ค่ะ
และมาที่ภูเก็ตนะครับมาท่องเที่ยวชอบอาหารไทยนะครับและไม่สำคัญเท่ากับว่ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลขอเอ่ยนามสมิติเวชบำรุงราษฎร์เกษมราษฎร์เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มารักษาตัวเพราะว่านิสัยโอบอ้อมอารีของคนไทยนะครับการบริการทางการแพทย์อะไรต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
และเขาชอบอาหารไทยมากเลยเนี่ยนะครับอาหารฮาลงฮาลาลของไทยเนี่ยติดอันดับที่สิบเอ็ดของโลกรู้สึกผมจะพูดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในช่วงของตั้งแต่เดือนกันยายนมาเนี่ยก็จะมีชาวรัสเซียเข้ามาและหวังว่านะครับคุณวิริยา
อืม ค่ะ ค่ะ
ประเทศจีนจะเปิดประเทศนะฮะให้คนไทยไปท่องเที่ยวและชาวจีนเนี่ยอึดอัดมาก
อืม
นะครับอึดอัดมากวันนี้ชาวจีนเนี่ยคือเรียกว่าหนีมาแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ยอมกลับประเทศเลยชาวจีนเนี่ยนะฮะ
อยากเที่ยวแล้ว ค่ะ อืม
เพราะเขาอึดอัดมากพันพันสี่ร้อยกว่าล้านคนเนี่ยนะฮะบางคนไม่ใช่มาจากทางตอนใต้ของประเทศจีนนะฮะไม่ใช่มาจากคุนหมิงหรือยูนานนะฮะมาจากปักกิ่งเลยเนี่ยนะฮะ
โอ้ค่ะ
เดินทางมาทางสายการบินบ้างมาทางมาเก๊ามาทางฮ่องกงมาทางคุนหมิงเนี่ยและไม่กลับประเทศจีนเลยเพราะเขาอึดอัดมากเพราะฉะนั้นเมื่อยกเลิก
ค่ะ
Thailand Pass เนี่ย
อืม
ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวซึ่งมีมาตรการเนี่ยเราน่าจะได้นักท่องเที่ยวในปีนี้เนี่ยได้เม็ดเงินจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยผมหวังไว้ว่าน่าจะได้ประมาณเกินสิบห้าล้านบาทในช่วงปลายไตรมาสที่สามและตั้งแต่ไตรมาสที่สี่เป็นต้นไป
อืม
ก็หวังว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยจะบูมมากๆและอุตสาหกรรมการส่งออกเนี่ยเราน่าจะได้ประมาณ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นกลไกหลักเป็นเครื่องจักรหลักทั้งอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมการส่งออกบวกกับอุตสาหกรรมการบริโภคเพราะฉะนั้นเรื่องวิกฤตอาหารโลกเรื่องน้ำมันแพงเนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นในเมืองไทยเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันปิดท้ายรายการสักนิดหนึ่งแล้วไปอาจจะไปเสริมเพิ่มเติมในสัปดาห์หน้า
อืม ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในขณะเดียวกันมาคุยเรื่องหวยออนไลน์สักเล็กน้อยเนี่ยนะฮะ
ค่ะอาจารย์
ก็คือว่าท่านอนุชานาคาสายเนี่ยซึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกและเป็นประธานในเรื่องสลากออนไลน์หรือคนไทยมักจะเรียกว่าหวยออนไลน์เนี่ยขายราคาแปดสิบบาทครั้งแรกเนี่ย ห้าจุดหนึ่งเจ็ด ล้านฉบับ
อืม
ขายเกลี้ยงเลยเนี่ยนะคงจำก็ได้เมื่อเดือนที่แล้ว
ค่ะ
และก็มีมติมาตอนแรกเราคิดว่าน่าจะออกสักสิบล้านฉบับ
อืม
แต่เพียงมีมติว่า เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านฉบับนะครับแต่จะออกวันที่หนึ่งสิงหาคมอีกประมาณหนึ่งเดือนต่อจากนี้ไปและก็อาจจะเพิ่มเป็นสิบล้านฉบับนะครับแต่อาจจะมีการเพิ่มขึ้นน่าจะเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบล้านฉบับ
โอ้ อือฮึ
ถามว่าทำไมครับเพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยเคยซื้อ หวยราคาเก้าสิบบาทร้อยบาทร้อยสิบบาทเนี่ย
ค่ะ
และถามว่าเมื่อหวยออนไลน์มันถูกแปดสิบบาทเนี่ยคือจากใต้ดินเอาขึ้นมาบนดินเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เป็นหวยเถื่อนแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนก็จะนั่นขึ้นมาเห็นบอกว่าจะมีเลขท้ายเอาขึ้นมา
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีการผลิตขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจากที่เป็นใต้ดินเอาขึ้นมาบนดินทีเดียวก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องที่ทำประโยชน์ให้กับแล้วก็เก็บภาษีภาษีได้นะครับจากกระทรวงการคลังกรมสรรพสามิตก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทีเดียวนะครับก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ
ค่ะ
เอาละมาคุยถึงเรื่องของการบ้านการเมืองกันบ้างเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ มีอะไรน่าสนใจคะในสัปดาห์นี้ค่ะอาจารย์คะ
ครับคุยเรื่องของการบ้านการเมืองกันบ้างในที่สุดแล้วท่านชวนหลีกภัยก็ยื่นไปสู่คณะรัฐมนตรีและมติของคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบกันว่าเอาละอยากจะซักฟอกคณะประชุมสภาสมัยสามัญครั้งนี้เนี่ยซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายของรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ให้มีการเลื่อนประชุมคณะรัฐมนตรีมาวันจันทร์ที่สิบแปดกรกฎาคม แล้วก็มีการยื่นซักฟอกเนี่ยเริ่มวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ถึงวันศุกร์สี่วัน
อืม
อยากจะนั่นเลยแต่ละคนก็รับกันไปรับกันมานะครับฝ่ายค้านก็บอกว่ามีหมัดเด็ดแน่นอนฝ่ายรัฐบาลบอกก็มีหมัดเด็ดกันขึ้นมาเอาแล้วก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการลงมติกันเนี่ยวันเสาร์ที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับก็ใช้ระยะเวลาทั้งหมดสี่วัน นะครับผมใช้คำว่าค่อนข้างมั่นใจเนี่ยนะครับดูจากการอภิปรายในเรื่องของงบประมาณรายจ่ายเนี่ยตอนแรกเรานึกว่ารัฐบาลนี่ก็คงจะพ่ายแพ้นะฮะในเรื่องงบประมาณแต่ก็ปรากฏว่าคะแนนเสียก็ท่วมท้นสองร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนนนะครับฝ่ายค้านก็นั่นไปแต่ดูจากทุกครั้งการอภิปรายซักฟอกรัฐบาลทุกครั้งถ้าคุณพิรยาติดตามในเรื่องของการเมืองเหมือนผมเนี่ยเป็นจิ้งจกตัวเล็กๆเฝ้าการเมืองมาหลายสิบปีเนี่ยอภิปรายซักฟอกรัฐบาลทุกครั้งเนี่ย
อืม
ผมดูสิบห้านาทีสิบนาทีทุกวันแล้วผมก็เบื่อ
อืม
มันก็วังวนเป็นวนไปเวียนมาเสียดสีกันอยู่ตลอดเวลาประท้วงประท้วงกันเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถามว่าตลอดสี่วันเนี่ยผมว่าเราไปดู Netflix กันดีกว่านะครับไปดูในเรื่องของละครละครกันเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเอาละมันเป็นหน้าที่นะฮะของฝ่ายค้านที่ต้องทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารก็ถือว่าดีนะฮะก็เป็นการเรียกว่าถ้าเราอยากจะเรียนรู้เรื่องการเมืองเรื่องการตรวจสอบเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านครับเขาก็ต้องทำหน้า
อืม ค่ะ
ตรวจสอบ
อืม
การทำงานของรัฐบาลเพื่อที่จะ ให้รัฐบาลเนี่ยไปปรับปรุงแก้ไขทั้งหมดสิบเอ็ดท่านรวมทั้งท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับแล้วก็ ท่านสุชาติชมกลิ่นผมดูข่าวเมื่อเช้านี้ก็บอกว่าท่านพลเอกประยุทธ์อยู่ที่ไหนผมก็อยู่ที่นั่นนะครับก็เห็นฝ่ายค้านบอกว่าเนี่ยมีการตั้งองค์ลงองครักษ์พิทักษ์นายกอะไรก็ทุกครั้งก็มีองครักษ์พิทักษ์นายกอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ค่ะ
ของการบ้านการเมืองก็จะมีองครักษ์ในการปกป้องทั้งหลายเรื่องปกติธรรมดาครับอันนี้เป็นเรื่องของการเมืองลูกกลมๆส่วนท่านนายกจะอยู่ต่อหรือไม่อยู่ต่อก็คงจะต้องคอยติดตามกันหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็อันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการบ้านการเมืองครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาคุยเรื่องโควิดต่อฮะ
ค่ะ หลายๆคนก็กำลังติดตามสนใจอยู่นะคะในเรื่องของสายพันธุ์ที่ก็บอกว่ามีออกมาใหม่อีกแล้ว
ท่านนายกบอกว่าอย่าได้กังวลสายพันธุ์ไอ้ บี เอ สี่ บี เอ ห้า เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็สื่อมวลชนก็ต้องทำหน้าที่ในการเผยแพร่ข่าวคราวในเรื่องของสายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะฮะ บี เอ สี่ บี เอ ห้า ถามว่ามันมีหลักฐานเพียงพอไหมว่ามันมีความรุนแรงอย่างไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีการเผยแพร่มากๆในต่างประเทศทั้งประเทศอังกฤษในกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปกันแล้วกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะเนื่องด้วยอากาศมันเย็นนะฮะ เพราะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันชอบอากาศเย็นๆแต่ในเมืองไทยเนี่ยนะครับอากาศมันร้อนฮะเพราะฉะนั้นในฐานะในฝ่ายรัฐบาลในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าพี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกเลย
อืม
นะครับมันติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยแม้กระทั่งองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยบอกมันเป็นสายพันธุ์ที่อาจจะน่ากังวลแต่ต้องมีการเฝ้าระวังแล้วมันแพร่เชื้ออย่างเร็วแล้วก็เราสามารถมีการเฝ้าระวังได้เท่านั้นเองนะครับมันไม่มีอาการรุนแรง
อืม
นะครับที่คุณอนุทินไปติดมาจากยุโรปคุณจุรินทร์ไปติดมาเนี่ย
ค่ะ
ทานยาเสร็จแล้วไม่ต้องพักที่โรงพยาบาลไม่ต้องกักตัวแต่กักตัวอยู่กับบ้านเพียงเจ็ดวันเท่านั้นเองนะครับไม่มีอาการรุนแรงอะไรทั้งสิ้นท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าหลังจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยน่าจะประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นก็คงต้องรอจากองค์การอนามัยโลกนะครับเพราะว่าวันนี้โควิด สิบเก้า มันยังเผยแพร่กันอยู่แต่มันก็ผ่อนคลายลงไปเยอะแล้วมากรวมทั้งเรามีวัคซีนวัคซีนทั้งซีโนฟาร์มทั้งในเรื่องของแอสตราเซเนกาทั้งไฟเซอร์ทั้งโมเดอร์นโมเดอร์นาแล้ววันนี้เรามีวิวัฒนาการผลิตยงผลิตยาเนี่ยเยอะแยะกระแปะมากมายแล้วเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองเนี่ยรีบๆไปฉีดซะ
ค่ะ
คนที่ยังไม่ฉีดเข็มสามก็ไปฉีดซะนะครับก็พยายามฉีดให้ครบสักสี่เข็มก็แล้วกันเนี่ยนะครับก็เป็นการป้องกันและเด็กอายุห้าขวบก็ฉีดวัคซีนได้แล้ววันนี้เรามีวัคซีนมากเพียงพอที่จะฉีดกันได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีกลุ่มเล็กๆน้อยๆที่เรียกว่ามันไม่ได้รุนแรงมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น การฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับและผู้เสียชีวิตวันนี้ก็ลดปริมาณน้อยลงทุกทีครับ
อืม
นะฮะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการระมัดระวังกันแล้วก็โควิด
ค่ะ
สิบเก้า วันนี้มันไม่ใช่เป็นโรคที่ร้ายแรงแล้วมันน่าจะเป็นโรคประจำถิ่นมันก็เหมือนไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะฮะ
อืม
เป็นโรคปกติธรรมดาไปเรียบร้อยแล้วครับคุณปิริยาครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงต้องตระหนักอยู่นะคะ ในเรื่องของการดูแลรักษาตัวเองนะคะ ไม่ใช่เฉพาะโควิด แล้วก็ยังต้องป้องกันโรคอื่นๆได้อีกด้วยนะคะอาจารย์ เรื่องของการดูแลค่ะ
ใช่ครับมันมีทั้งไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกอะไรต่ออะไรต่างๆมันทุกๆแปดสิบปีร้อยปีเนี่ยนะฮะแล้วก็เราต้องระมัดระวังแต่อีกครั้งหนึ่งเราคุยกันมาเป็นปีแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกสวมหน้ากากอนามัยล้างมือตลอดเวลากินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นั้นดีที่สุดเลยครับ
ค่ะ อืม
เอาละมาคุยกันเรื่องคาร์ซีทเนี่ยนะครับ
อา ค่ะ
ก็ที่ประชุมคอรอมอมีมติเห็นชอบในเรื่องกฎกระทรวงนะครับยกเว้นอากรภาษีศุลกากรพูดง่ายๆเรียกว่าไม่เก็บภาษีภาษีละตามมาตรา สิบสอง เรื่องพิกัดอัตราภาษีศุลกากรยกเว้นอากรสำหรับที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือคาร์ซีทเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
สำหรับเด็กเนี่ยที่งานมีการนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยนะครับ เรียกว่าประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้ว
อืม
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมไปถึงปีหน้าเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมหกหกเนี่ยไปจนถึงให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงหกเจ็ดเลยนะครับให้จัดเก็บอัตราไม่เกินร้อยละ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าในประเทศต่างประเทศเนี่ยก็ให้มีคาร์ซีทนั่งเบาะหลังและคนที่นั่งคาร์ซีทข้างหน้าและข้างหลังเนี่ยต้องสวมเข็มขัดนิรภัยอยู่แล้วและคนที่นั่งอยู่เบาะหลังก็ต้องสวมเข็มขัดนิรภัยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในการที่ต้องป้องกันคนที่ได้ประโยชน์ที่แท้จริงก็คือประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็ต้องสวมเข็มขัดนิรภัยในเรื่องของการเรียกว่าปกป้องและป้องกันตัวเองทั้งสิ้น
อืม
นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันครับเรื่องของซักฟอกเราก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับ
อืม
มาคุยถึงข่าวต่างประเทศกันบ้างนะครับการประชุม จี เจ็ด เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีทั้งอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยนะครับก็มีการประชุมกันที่ประเทศทั้งเยอรมนีทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสทั้งแคนาดงแคนาดาทั้งญี่ปุ่นเนี่ยมีการประชุมเรื่องความปลอดภัยเรื่องเศรษฐกิจสภาพอากาศร้อนต่างๆและประเด็นสำคัญก็พูดถึงเรื่องของรัสเซียกับยูเครน
อืม
ก็บอกว่าห้ามส่งออกทองคำในรัสเซียคือเปิดฉากมานะครับ
อืม ค่ะ
สภาวะตรงนี้พูดถึงเรื่องสภาวะเศรษฐกิจวิกฤตอาหงอาหารผู้นำ จี เจ็ด ก็หามาตรการที่จะยุติสงครามรัสเซียกับยูเครนให้ได้
อืม
และประเด็นสำคัญก็ว่าบอกทองคำเนี่ยเป็นสินค้าออกรายใหญ่อันดับสองของรัสเซียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีสัดส่วนบอกว่าการส่งออกทองคำทั่วโลกเนี่ย
ค่ะ
มันมาจากของรัสเซียและลูกค้ารายใหญ่เนี่ยก็คือประเทศอังกฤษเพราะฉะนั้นก็ห้ามนำเข้าทองคำจากรัสเซียพูดง่ายๆก็คือเรียกว่ารัสเซียก็ส่งทองคำมาก็ปฏิเสธคว่ำบาตรรัสเซียนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ถามว่าในเรื่องของ จี เจ็ด เนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องสินค้าหลักคือรัสเซียเนี่ยก็ส่งออกทองคำไปที่ประเทศอังกฤษเนี่ยมากที่สุดเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการประชุม
อืม ค่ะ
จี เจ็ด เนี่ยก็ถือเรียกว่าให้คว่ำบาตร
อืม
การนำเข้าทองคำจากรัสเซีย และมีการกดดัน
อืม ค่ะ
สภาวะทางเศรษฐกิจเนี่ยก็มีทั้งกลุ่มประเทศสหรัฐอเมริกาอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีและแคนาดาพยายามกดดันทุกอย่างเอาอย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
ภาษาชาวบ้านเนี่ยเป็นการคว่ำบาตรเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
และก็ในขณะเดียวกันถามว่าคว่ำบาตรในเรื่องทองคำไม่พอ
อืม
คว่ำบาตรในเรื่องการนำน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติเข้ามาจากรัสเซียแต่ในขณะนี้เนี่ยเราจะเข้าสู่ในอยู่ในช่วงฤดูร้อน
อืม ค่ะ
และก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวแต่ถามว่า
อืม
ยังต้องการพลังงานไหม
อืม
พอจะเข้าสู่ฤดูหนาว
ค่ะ
ก็ยังพึ่งราคาน้ำมันจากโอเปกซึ่งราคาก็ตกประมาณหนึ่งร้อยห้าเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็บางทีก็ต่ำกว่าหนึ่งร้อยดอลลาร์สหรัฐต่อแบเรล
อืม
และน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยก็ตกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์สหรัฐต่อแบเรลแต่เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนี่ยก็จะยังต้องนำเข้าน้ำมันจากโอเปกจากรัสเซีย
อืม
ถามว่าเมื่อนั้นเนี่ยสงครามรัสเซียกับยูเครนจะยืดเยื้ออยู่ไหม
ค่ะ
และกลุ่มนาโต้ก็ยังส่งกำลังในเรื่องอาวุธอาวุธและพยายามจะส่งกำลังทหารเข้าไปในยูเครนเนี่ยมันจะยืดเยื้อข้ามปีหรือไม่ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่การเจรจาครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรายังคาดการณ์ไม่ได้ว่ามันจะยืดเยื้อยาวนานขนาดไหนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่าสงสารชาวยูเครนครับคุณพีรยาครับว่าจะทนกับศึกสงครามเนี่ยว่ารัสเซียยังถล่มยูเครนอยู่และรัสเซียก็ยังมีจีนหนุนหลังอยู่นะครับแล้วก็ยังมีพันธมิตรอยู่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมก็ยังคาดการณ์ไม่ได้ว่ามันจะยืดเยื้อยาวนานขนาดไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากทีเดียวครับคุณพีรยาครับ
อืม แรง อืม อืมค่ะก็หวังกันนะคะว่าสงครามจะได้สงบโดยเร็วนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเรื่องราววิกฤตกันไปทั่วโลกเลยนะคะในเรื่องของพลังงานอะไรต่างๆนะคะอาจารย์คะ
ครับแล้วเศรษฐกิจก็ยังมีเรื่องเงินเฟ้ออเมริกา แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับประเทศอังกฤษประเทศต่างๆเนี่ยเงินก็ยังเฟ้อถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ศรีลังกาเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะตกประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอ้โฮ
จนประเทศศรีลังกาเนี่ยแทบจะล่มสลายแล้ว
โอ้โฮ
นะฮะจนประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีราชปัสสาเนี่ย
ค่ะ
กระเด็นจากเก้าอี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับประเทศศรีลังกาเนี่ยโอ้โห
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยนะครับคือล่มสลายไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับและต่างประเทศประเทศจีนก็ยังดีนะครับเป็นประเทศที่เรียกว่าเศรษฐกิจแข็งแกร่งที่สุดแต่เขาก็ยังล็อกดาวน์ประเทศอยู่ นะครับวันนี้เศรษฐกิจทั่วทั้งโลกเนี่ยเรียกว่าเป็นไข้ฮะเป็นไข้จากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เป็นไข้จากพลังงานเป็นไข้จากสภาวะเศรษฐกิจซึ่งมันแพร่ระบาดมากกว่าโควิด สิบเก้า อีกครับมันเป็นไข้ทั่วทั้งโลกจากสภาวะเศรษฐกิจครับคุณปริยาครับ
อืม อืมค่ะก็ต้องปรับตัวนะคะอยู่ให้ได้ไปก่อนแล้วก็หวังว่าทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นในเร็ววันค่ะก็
ใช่ครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะศาสตราจารย์ดรชัยยายิ้มวิไลนะคะนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่ได้กรุณามาพูดคุยกับเราอัปเดตเรื่องราวต่างๆให้เราได้รับฟังกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
วัคซีนโควิด สิบเก้า จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับประชาชน หากติดเชื้อจะลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิต รัฐบาลได้จัดหาวัคซีนให้กับทุกคนฟรี โดยเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจ และจะทยอยฉีดให้ตามลำดับความเสี่ยง วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด